ง
นอ อางอ นาง
แล้วก็พิมพ์ลูก
พอ
พูดพอแล้วเขียนมอทำไมอะ พูดพอก็ต้องเขียนพอสิคะลบเอง ตัวไหนผิดลบเฉพาะตัวนั้นนะ ไม่ต้องลบหมดนะ เอาเร็ว เร็ว พิมพ์เราพูดพอเราก็ต้องเขียนพอ ใจกับมือมันต้องประสานกัน พิมพ์พาเร็ว พิมพ์
พอ อิ มอ พิม
พา
พอ
พาใช้ตัวอะไร
อา
ไม่ใช่พอสำเภา พออะไร
พอพา
แก้ลบเฉพาะตัวที่ผิด อ้าว ไม่ต้องลบหมดนะ เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเร็ว เนี่ยถ้าเราเขียนได้ เราอ่านได้ เราเข้าใจเรื่อง เราก็จะทำได้หมดเลย เร็ว พิมพา แล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยแต่งงานกับพระนางพิมพา มีลูกชื่ออะไร พระอะไร
พระ
ลูกชื่อ
นาง
พระราอะไรลูก
พระราหุล
เขียนข้อ9จุดพระราหุล 9 ตวัดขา เอ้ย ไม่ใช่นั่น7แล้ว ถ้า9ต้องยกขาข้างหลังขึ้นตวัด 9เร็วลูก เอา9แล้วก็ได้ พระ
พอ รอ อะพระ
ราหุล
รออาลา
พี่เพอตอนนี้พี่เพอยังคิดถึงแฮมตันอยู่ไหมลูก หรือไม่คิดถึงละ ยังคิดถึงแฮมตัน International School อยู่ปะคะ หรือไม่คิดละ ตอนนี้รักเซนโยแล้ว
คิดถึงทั้งสองโรงเรียน
หรอ โอเค เขียนต่อพระราหุล
รออาลา
ราหุล
หรอ
หุน
อุลอหุน
ไม่ใช่รอเรือ
ลอลิงหรือ
มีสองรอที่เหลือ
พอสำเภา
พระราหุล พระราหุลชอบเล่น เพราะฉะนั้นใช้รออะไร ตอนนี้อ่าน ช่วยปิดฝาแล้วอ่านให้คุณลุงฟังหน่อยลูก คนเก่งอ่านสิลูก ข้อ1อ่านสิคะ Can you read number 1 for me?
ปอ
อ่านแล้วอะไร ปะอะไรลูก
ปละ
ไม่ใช่ ไม่ต้องสะกดกลิ้น เพราะมันไม่มีรอเรือใช่ไหมคะ อ่านเลยปะอะไร
อะ
ต่อปะตักสระอีอ่านว่า
ติ
ปฏิอะไร
บัติ
ปฏิบัติดังๆอีกครั้งหนึ่ง
ปฏิบัติ
number 2
ปละ
อะไรที่แปลว่าการกระทำพอรอรึต่อเต่าสระอิอ่านว่าประ
ติ
นี่ปฏิบัติ อันนี้ประอะไร ไม่เป็นไร พูดตามครูลุง3ครั้ง ประพฤติ
ประพฤติ ประพฤติ ประพฤติ
ประพฤติแปลว่าการอะไร
การกระทำ
เก่งมาก อ่านข้อหนึ่งใหม่ลูก อ่านข้อหนึ่งอีกที Can you read number one for me again? ปะอะไรลูก
ปฏิบัติ ประพฤติ
ประพฤติ number three ลูก
พุทธศา
พุทธอะไร อ่านดีๆ ตามองดีๆ พี่เบอร์
ส
พุทธสาอะไร
วกฎ
สาว
สา
ตามอง
วก
พุทธสาวกก็คือคนที่นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปทำอะไร ไปทำสองอันเนี้ย
ไป
ไปทั้งประ อะไรลูกตูตา ไปทั้งประพฤติ
พฤ
แล้วก็ปฏิ
ติ
บัติ อ่านข้อ4 number four can you read for me?
พระ
พระอะไรลูก
พุท ธเจ้า
number five
สามเณร
สามเณรมีชื่อเดิมว่า
บัณ
บันอะไรลูก
ฑิต
เก่งมาก พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่า
เจ้าชายสิทธัตถะ
แต่งงานกับ
พระนางพิมพา
มีลูกชื่อ
พระ
พระอะไรลูก
ราหุล
เก่งมาก